สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูเติ้ลทุกคนนะครับ ทีนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ในวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ คณิตศาสตร์นะครับให้นักเรียนเปิด ไปหน้าที่ 83 นะครับ ทำไมถึงเปิดมาหน้าที่ 83 นะครับวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับเรื่องอะไรนะครับการบวกลบและการหาร การบวกลบละคนนะครับ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ การบวกลบละคนนักเรียนสังเกตดู การบวกและก็จะมีลบและก็จะมีละคนคืออะไร คือในหนึ่งโจทย์นั้นมันจะมี3ตัว นะครับมีทั้งบวกและทั้งลบนะทีนี้ให้นักเรียนทำยังไง ให้นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับมันมีการบวกและการลบ ให้นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในวงเล็บซะก่อน เห็นไหมครับตัวอย่าง ข้อ เห็นไหมครับข้อแรกตัวอย่างข้อที่2ตรวจคำตอบ เห็นไหมครับเขาก็จะทำในวงเล็บซะก่อน ทำยังไงนะครับทำเหมือนเดิม 5,234 นักเรียนก็มาใส่ 5,234 บวกกับอะไร 2,313 นักเรียนก็บวก 2,313 พอได้คำตอบออกมาเห็นไหมครับตัวนี้คือคำตอบของเขา เห็นไหมครับ คำตอบมาปุ๊บก็เอาคำตอบไปลบ กับ 3,215 ก็จะได้คำตอบออกมาอันนี้คือการตอบออกมาเรียบร้อยนะครับพูดง่ายๆคือให้นักเรียนแสดงวิธีทำในวงเล็บซะก่อน พอได้คำตอบมาปุ๊บค่อยเอามาทำตัวต่อไป ทีนี้ลองเปิดไปหน้า 84 หน้า 84 เหมือนกันเห็นไหมครับ นักเรียนก็เอา2ตัวนี้บวกกันพอได้คำตอบปุ๊บก็เอาคำตอบมาลบกับตัวนี้นะ วันนี้งานนะครับให้นักเรียนลองทำหน้า 84 นะครับทำหน้า 84 ลองดู นะครับแล้วครูเติ้ลจะดูว่านักเรียนทำถูกต้องตามกระบวนการการบวกลบละคนไหมนะครับวันนี้ก็ฝากวิชาคณิตหน้า 84 นะครับ